หญิงชราผู้วิเศษ วันแรกที่พวกเราเริ่มการศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้น อาจารย์ของเราได้เข้ามาแนะนำตัว และบอกให้พวกเราทำความรู้จักกับคนอื่นๆ ที่เราไม่รู้จักมาก่อน ผมยืนขึ้นแล้วมองไปรอบๆ และมีมือมือหนึ่งเอื้อมมาจับบ่าของผม ผมหันไปก็พบกับหญิงชราร่างเล็ก ผิวหนังเหี่ยวย่นที่ส่งรอยยิ้มอันเปล่งประกายมาให้ผม รอยยิ้มนั้นทำให้เธอดูสดใสอย่างยิ่ง หญิงชรากล่าวขึ้นว่า สวัสดีรูปหล่อ ฉันชื่อโรส อายุ แปดสิบเจ็ด แล้ว มาให้ฉันกอดสักทีสิ ผมหัวเราะกับท่าทางของเธอ และตอบอย่างร่าเริงว่า แน่นอน ได้สิครับ แล้วเธอก็กอดผมอย่างแรง ผมถามเธอว่า ทำไมคุณถึงมาเรียนมหาวิทยาลัย เอาตอนที่อายุน้อย และไร้เดียงสาอย่างนี้ล่ะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงปนหัวเราะว่า ฉันมาหาสามีรวยๆ ที่ฉันจะได้แต่งงานด้วย และมีลูกสักสองสามคน ผมขัดจังหวะเธอ โดยถามว่า ไม่เอาไม่เอาครับ ถามจริงๆ ผมสงสัยจริงๆว่าอะไรทำให้เธอมาเรียนที่นี่ตอนที่อายุขนาดนี้ และเธอตอบว่า ฉันฝันมานานแล้วว่าฉันจะได้ปริญญา และตอนนี้ฉันก็กำลังจะได้ปริญญาที่ฉันฝัน หลังเลิกเรียนวิชานั้น เราเดินไปที่อาคารสโมสรนักศึกษาด้วยกัน และนั่งกินช็อกโกแลตปั่นด้วยกัน กลายเป็นเพื่อนกันในทันที ตลอดสามเดือนหลังจากนั้น เราจะออกจากชั้นเรียนพร้อมกัน และจะไปนั่งคุยกันไม่หยุด ผมนั้นประหลาดใจเสมอ เมื่อได้ฟังยานเวลาลำนี้ แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอให้กับผม ตลอดปีนั้น โรสได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของเรา และเธอนั้นจะเป็นเพื่อนได้กับทุกคนในทุกที่ที่เธอไป เธอรักที่จะแต่งตัวดีๆ และดื่มด่ำอยู่กับความสนใจที่นักศึกษาคนอื่นๆมีให้กับเธอ เธอได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อถึงตอนสิ้นสุดภาคการศึกษา เราได้เชิญโรสให้มาพูดที่งานเลี้ยงของทีมฟุตบอลของเรา ผมไม่เคยลืมเลยว่า เธอได้สอนอะไรให้กับเรา พิธีกรแนะนำตัวเธอ แล้วเธอก็เดินขึ้นมาที่แท่น ตอนที่เธอกำลังเตรียมตัวที่จะพูดตามที่เธอตั้งใจนั้น เธอทำการ์ดที่บันทึกเรื่องราวที่เธอจะพูดตกพื้น เธอทั้งอาย ทั้งประหม่า แต่เธอโน้มตัวเข้าหาไมโครโฟนแล้วบอกว่า ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันซุ่มซ่าม ฉันเลิกกินเบียร์มาตั้งนานแล้ว แต่วิสกี้พวกนี้แรงมากจริงๆ ฉันคงจะเอาบทของฉันมาเรียงใหม่ไม่ทันแล้ว งั้นฉันคงได้แค่บอกเรื่องที่ฉันรู้ให้กับพวกคุณก็แล้วกัน พวกเราทุกคนหัวเราะท้องคัดท้องแข็ง ตอนที่เธอเริ่มต้นว่า พวกเราทุกคนนั้นไม่ได้หยุดเล่น เพราะเราแก่หรอก แต่เราแก่เพราะว่าเราหยุดเล่น ที่จริงแล้วมีเคล็ดลับสู่การที่จะยังความเป็นหนุ่มสาวอยู่เสมอ การมีความสุขและการประสบความสำเร็จอยู่สี่ประการ หนึ่ง พวกคุณจะต้องหัวเราะและมีเรื่องสนุกสนุกขำขันทุกวัน สอง พวกคุณจะต้องมีความฝัน เมื่อไรก็ตามที่คุณสูญเสียความฝันของคุณไป คุณจะตาย มีคนมากมายที่ยังเดินไปเดินมาอยู่ ทั้งๆที่ตายไปแล้ว และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตายไปแล้ว สาม การที่คุณแก่ขึ้นกับเติบโตขึ้นนั้นมันต่างกันมาก ถ้าคุณอายุ สิบเก้า แล้วนอนอยู่บนเตียงเฉยๆปีหนึ่ง และไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยตลอดทั้งปี คุณก็จะอายุ ยี่สิบ ถ้าฉันอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วนอนเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยตลอดทั้งปี ฉันก็จะอายุ แปดสิบแปด ทุกๆคนนั้นแก่ขึ้นทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องอาศัยความสามารถอะไรเลย ประเด็นของการเติบโตขึ้น นั้นอยู่ที่การแสวงหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลง สี่ อย่าทิ้งอะไรไว้ให้เสียใจภายหลัง คนสูงอายุส่วนใหญ่นั้นไม่เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว แต่มักจะเสียใจกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ คนที่กลัวความตายนั้น มีแต่คนที่ยังมีสิ่งที่ต้องเสียใจค้างคาอยู่ เธอจบการพูดของเธอด้วยการร้องเพลง The Road อย่างกล้าหาญ และเธอได้แนะนำให้พวกเราทุกคนศึกษาเนื้อร้องของเพลงนั้น และเอาความหมายเหล่านั้นมาใช้กับชีวิตประจำวันของพวกเรา เมื่อสิ้นปีการศึกษานั้น โรสได้รับปริญญาที่เธอได้เริ่มฝันไว้เมื่อนานมาแล้ว หนึ่งสัปดาห์หลังจากจบการศึกษา โรสก็ได้จากไปอย่างสงบ เธอนอนหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย นักศึกษา สองพัน กว่าคนไปร่วมพิธีศพของเธอ เพื่อแสดงความเคารพต่อหญิงชราผู้วิเศษ ผู้ที่ได้สอนให้พวกเขาได้รู้ด้วยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเป็นทุกสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ การแก่ขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเติบโตขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ เราอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เราได้รับ แต่เราจะมีชีวิตอยู่เพราะสิ่งที่เราได้ให้ไป ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ